สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะ แม่บ้านเยอรมันวันนี้ใจมาทำเมนูมันฝรั่งอบชีสกันนะคะ วันนี้เรามาดูส่วนผสมของมันอบชีสกันนะคะ ใจก็จะมีเกลือนะคะ มีวิปปิ้งครีมนะคะ มีชีสเกาด้านะคะ อย่างหั่นฝอยแล้วนะคะ วันนี้ใจใช้แบบหั่นฝอยแล้วนะคะ แล้วก็ภาชนะที่เราใส่อบนะคะ มีพริกไทยนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งเรานะคะ เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะคะ ในระหว่างที่เราจะเรียงมันฝรั่งนะคะ เราก็เปิดวอร์มเตาก่อนนะคะ สองร้อยนะคะ ไฟบนไฟล่างนะคะ จากนั้นเราก็ไปเรียงมันฝรั่งกันนะคะ ใส่อบนะคะ ก็เรียงลงไปนะคะ ทีละชั้นนะคะเมื่อเต็มก้นแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆโรยเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ กะเอาว่าไม่เค็มมากนะคะ แค่ชั้นบางๆนะคะ จากนั้นตามไปด้วยพริกไทยนะคะ ทำแบบนี้ไปจนหมดมันฝรั่งเรานะคะ หลังจากที่เราเรียงมันฝรั่งเราเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเอาวิปปิ้งครีมเรานะคะ โรยลงไปนะคะ หยอดลงไปตามเนื้อมันฝรั่งเรานะคะ โรยไปให้ทั่วนะคะ ส่วนผสมใจใส่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอข้างล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะจากนั้นใจก็จะปิดด้วยอันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้อลูมิเนียมปิดนะคะ ใจก็จะใช้อันนี้ปิดนะคะ เข้าเตาอบนะคะ อบประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่ชีสโรยหน้านะคะ หลังจากอบไปยี่สิบผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้เพื่อนๆเอาอลูมิเนียมออกนะคะ หรือภาชนะที่เราปิดฝาอยู่นะคะ ให้เอาออกนะคะ แล้วอบต่ออีก ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเราจะมาใส่ชีสด้านบนนะคะ หลังจาก สี่สิบห้า นาทีนะคะ ใจก็โรยชีสนะคะ แล้วเอาไปอบต่อนะคะ ประมาณอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ มันฝรั่งอบชีสเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ใจทานคู่กับไส้กรอกเยอรมันนะคะ ใจก็จะทอดอยู่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ